สวัสดีค่ะปูนะคะจาก Sugaries นะคะ วันนี้นะคะ Sugaries นะคะได้มีโอกาสนะคะทำเค้กให้กับนักร้องท่านหนึ่งนะคะคือซึ่งก็คือพี่กวาง AB Normal นะคะ แล้วก็สิ่งที่พี่กวางชอบนะคะ ก็ในเค้กก้อนนี้นะคะจะเป็นการแต่งรถมอเตอร์ไซค์นะคะที่พี่กวางชอบนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าเค้กพี่กวางเนี่ยมีการเก็บรายละเอียดแบบไหนบ้าง แล้วก็มีอะไรที่สื่อถึงกวาง AB Normal บ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มต้นจากชุดพี่กวางเลยนะคะ ก็จะเป็นชุดรถแข่งค่ะ ในธีมสีน้ำเงินแดงตัวนี้ชุดนี้เลยนะคะ ทรงผม หนวด รูปร่างหน้าตานะคะ ของพี่กวาง AB Normal ค่ะ ก็จะมีการเก็บรายละเอียดนะคะ เล็กๆหน่อยๆนะคะ ให้มีความเป็นตัวพี่กวางมากที่สุดค่ะ แล้วก็นะคะตกแต่งด้วยรถค่ะ มอเตอร์ไซค์วิบากคันโปรดคันนี้นะคะ เริ่มต้นจากล้อ ท่อไอเสีย สายต่างๆนะคะ ของโครงรถยี่ห้อนะคะ แฮนด์ แกนต่างๆของรถนะคะ ก็จะพยายามเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดค่ะ ให้รู้ว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถคันโปรดของพี่กวางค่ะ ตัวเค้กนะคะ เราจะแต่งด้วยขอบล้อที่มีเปลวไฟนะคะ สื่อถึงความแรงความเร็วของรถคันนี้นะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ เป็นรถวิบาก ซึ่งล้อเนี่ยก็จะต้องมีความเน้นเก็บรายละเอียดไฟตาต่างๆนะคะ ให้เหมือนแบบตัวจริงมากที่สุดค่ะ มาดูรายละเอียดจากโครงด้านหลังนะคะ ตัวเบาะ ตัวถังน้ำมัน และตัวแฮนด์จับต่างๆนะคะ ก็จะเหมือนต้นแบบเลยนะคะ เท่าที่มองเห็นและเก็บรายละเอียดได้ทั้งหมดนะคะ เค้กพี่กวางก้อนนี้นะคะ ตกแต่งด้วยตัวพี่กวางนะคะ ที่ตกแต่งชุดนักแข่งนะคะ แล้วก็มีตุ้มหูข้างหนึ่งทรงผมปัด แล้วก็ตกแต่งด้วยรถสุดท้ายนะคะ มาปักป้าย Line for Life กวางนะคะ ของ AB Normal ค่ะ ภาพรวมของเค้กพี่กวางทั้งก้อนนะคะ และขอบคุณนะคะสำหรับรูปภาพ feedback ในงานวันนี้นะคะ และนี่เป็นเค้กปีที่แล้วของพี่กวางนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้ชูการีได้มีส่วนร่วมในความทรงจำดีสองปีซ้อนค่ะ